เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox ใน map WRC Rally Roblox นะครับผมลิงก์ก็อยู่ด้านล่างผมใครที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะฮะโอเคเกมนี้ผมก็เล่นมาสักพักแล้วแหละนะครับผมเล่นมาประมาณ 1 วัน <laughs> แล้วก็มาดูปุ๊บระบบมันค่อนข้างที่จะดีนะเกมนี้นะครับผมก็ ในใครที่ชอบแรลลี่อ่ะเกี่ยวกับแรลลี่ก็น่าจะชอบแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมมาแข่งให้ดูนะเอ้า what <laughs> อะไรวะแล้วก็ด่านของเกมเนี่ยมีเยอะมากผมมีทั้งสวีเดนแล้วก็เอสโตเนียนะผมมีวาย <laughs> ใช่วะแล้วก็มีหูเยอะฟินแลนด์นะครับผมมีหมดเลยอ่ะคือดีมากครับผมเกมนี้นะฮะ <laughs> นะครับผมเอาใหม่เอาใหม่นะครับผมโอ้โหเพิ่งชมไปว่าดีนะครับแต่ว่าน่าจะไม่เป็นไรนะฮะน่าจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องโอเคผมอย่างแรกที่เราเห็นใน map นี้เลยก็เป็นภาพที่แบบค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมก็แล้วนี้ก็ spawner นะครับผมก็เป็นที่เรียกรถนะครับผมอันนี้เป็นกรุ๊ปเหรอผมสามารถใช้ได้ยังอ่ะ ปุ๊บโอเคผมสามารถใช้คันนี้ได้แล้วนะไปผมเบาเสียงมานิดนึงฮะโอเคคันนี้ก็ถ้าใครอยากใช้ต้องไปเข้ากลุ่มนะผมเข้ากลุ่มก็ กดไปที่หน้าเกมนะครับผมมันจะมีกลุ่มให้เข้าก็ไปกดเข้าเราจะ ขี่2คันนี้ได้นะครับผม นี่ก็คือระบบของเกมนี้คร่าวๆนะครับผมแป๊บนึงนะปุ๊บเอานี้ออกปุ๊บโอเคเรากด delete รถได้เลยนะแล้วรถเราก็จะหายไปอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเราสามารถดูคนอื่นเนี่ยแข่งได้นะครับผมในการแข่งเนี่ยเราสามารถดูคนนี้ได้เลยนะผมว่าเขาแข่งแบบว่าถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะครับผม <laughs> เอาคนนี้คว่ำอยู่ what the fuck นะครับอันนี้ก็ค่อยๆไปครับผมกินลมชมวิวไปชิวๆนะครับอันนี้ก็ชนนะฮะมาเดี๋ยวตาเราละเราจะไปลองขี่กันดีกว่านะครับผมคันที่ผมลองมาแล้วดีก็คือ Toyota Yaris นะครับผมอันนี้ชื่อมันถูกอะผมไม่รู้ว่าคือได้ลิขสิทธิ์อะไรมาหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็คือแบบ Ford Fiesta แล้วก็ถูกหมดนะครับผม Porsche 959 นะครับอันนี้ใน Driving Empire ก็มีนะจะไม่ผิดนะครับผม What the fuck อะไรวะนะเนี่ยใน Driving Empire ก็มีนะเดี๋ยวลองดูว่าแรงหรือเปล่าโอเคนะ โหแต่มันค่อนข้างจะกระตุกนะเกียร์ค่อนข้างจะกระตุกนะผมโอเคกลับไปที่เดิมดีกว่านะครับ <laughs> ลองดูคันนี้ผมหน้าตาโฉบเฉี่ยวนะฮะ คือโตโยต้าคือที่ผมลองมาคือดีมากๆดีสุดแล้วในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็เสียงนะใครชอบเสียงที่แบบนุ่มนวลนะ แต่ว่าคันนี้ แลนเซียนี้ผมก็น่าจะชื่ออาจจะถูกด้วยนะ ลองคันนี้ดูโอ้คันนี้อืดนะฮะรอบต้นค่อนข้างที่จะอืดนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะอันที่แบบว่าลายที่มันอันนี้เป็นเซริก้าครับผมแต่ว่าเป็นลายที่อัปเดตมาใน Driveworld ที่มันเอามาเป็น Supra นะครับผมที่ Supra ก็มีนะลายนี้นะผม เนี่ยอันนี้ก็มี เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเนี่ยซูซูกิอย่างเงี้ย นี่อันนี้เป็นรถ game pass ผมไม่สามารถขับได้ คือชีวิตจริงนี่ผมก็ขับซูซูกิอยู่นะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบ lover มากนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราใช้โตโยต้าดีกว่าครับผมนี่ถ้าจะให้รีวิวทุกคันเนี่ยอาจจะเป็นชั่วโมงนะครับผม <laughs> อาจจะแบบนานมากๆนะครับผมอ๋อนี่ไงมันมีเกรดอยู่นะครับผมเกรดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นตามสีนะครับว่าเป็น modern WRC หรือว่าเรโทรนะครับผมเป็นแบบเป็นเกรดเป็นกรุ๊ปอะนะครับ ถ้าอันนี้ก็เป็น modern ป่ะใช่ป่ะอันนี้เป็น modern นะผมก็อัตราเร่งอะไรก็จะดีหน่อยนะฮะเนี่ยคือเนี่ยเห็นไหมคืออันนี้มันดีอะ ใครกด shift ก็เนี่ยผมกด shift เป็นการ drift นะฮะนี่กด shift เป็นการ drift แล้วก็กด B เนี่ยเป็นมุมมองนะครับผมกด B คือเป็นมุมมองอย่างนี้โอเคอ๋อล็อกมุมมองอย่างนี้ถ้ากด V ก็อ๋อเป็นมุมมองแบบอย่างนี้ได้นะครับผมอ๋อโอเคได้เลยนะครับผมนี่เราก็ขับไปนะฮะวิวสวยๆนะครับผมเฮ้ยคือดีอะแต่อย่างนี้น่าจะมึนหัวนะครับโอเคเรากด B ออกด้วยโอเคเราไปอย่างนี้ได้ ก็จะมีแบบว่าเสียงผู้ชายครับผมบอกว่าเราต้องทำอะไรนะครับผมว่าโค้งหน้ามันเป็นอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเอาคนนี้ครับผมหลุดไป1โค้งนะครับโอเคเราก็ขับต่อไป บอกว่าแรลลี่เนี่ยอัตราเร่งแรงต้นคือมันต้องดีมากนะเพราะว่ามันแบบว่าต้องมีทางขึ้นโค้งขึ้นเขาอะไรเงี้ยนะผมเยอะมากๆเอาเดี๋ยวโอ้ผมเผลอไปกด shift ไปติด boost ไงไปติดแบบว่ามี boost อะเกมที่มี boost หูตรงนี้คือถ้ารถแรงแบบน้อยๆคือขึ้นไม่ได้นะผมเคยเอามาใช้อะ รถแรงน้อยๆคือไม่ได้ อย่าเผลอไปกด shift นะครับไม่งั้นรถถลายนะครับผม แล้วผมใช้โค้งที่แบบ น่าจะใช้ได้นะครับผมก็ค่อยกด shift นะครับไม่งั้นรถมันจะ drift อะ มันจะเสียหลักนะแบบเมื่อกี้นะครับผม ก็ถ้าเราเข้าเส้นชัยเนี่ยมันจะมีเวลาบอกด้วยนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมนี่เราก็ค่อยๆขับไปก่อนก็ขับค่อนข้างที่จะยากนะผมทุกคนต้องแบบลองเข้ามาดูนะฮะเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะแคบคือรถสวนกันไม่ได้นะครับผมทางแบบว่ามีเลนเดียวนะครับ ด่านนี้ก็คือเล่นมาหลายรอบแล้วนะปึ๊บโอเค ฟุบตรงนี้ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบ คือแบบคนรีบก็จะเฮ้ย what โอเคผมเราเข้ามาได้แล้วเราก็รอโหลด map แป๊บนึงครับผมเข้ามามันจะตุกหน่อยๆนะฮะโอเคได้ละ <laughs> ไปใหม่นะครับผมไปใหม่อันนี้แบบเดี๋ยวเร่ง speed ให้ดูเลยกันไป นี่เดี๋ยวว่าการแข่งมันจะเป็นยังไงนะฮะ ฟึบโอเคตรงนี้ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี่ยถึงประมาณตรงนี้หรือเปล่านะครับผม <laughs> แต่ว่าเรามาลองดูกันต่อเลยนะครับผมนี่ว่าเราจะทำลายสถิติได้หรือเปล่าสถิติผมเนี่ย2นาที2 ที 8 วินะครับผม <laughs> รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะปุ๊บอันนี้บอกให้ระวังนะเมื่อกี้ ชึบโอเคไปต่อได้ครับผมลุยลุยลุยฟึบนี่ไปต่อ คือสติต้องดีครับผมแล้วก็มองทางข้างหน้าไว้นะฮะ แล้วก็ทำให้เราไม่พลาดโอเคโค้งสุดท้ายโอเค finish แล้วผมเข้าไปป้ายเขียวๆ1ที58นะผมโหดีขึ้นถึง10วินาทีนะผม เอาว่านะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่โคตรจะมันนะเรามาดูคันอื่นดีกว่าไหมแต่ว่าแค่ดูว่าผมคันแข่งก็ประมาณนั้นนะครับ นี่เปโยนะเปโยก็มีครับผม MG ZR ก็มีลองเรียกออกมาดูสิ นี่ MG นะครับผม MG ก็มีนะครับดูถูกไม่ได้แรงปะวะ ปุ๊บลองไปขี่เลยดิ ปุ๊บโอเคแรงต้นเนี่ยอืดอยู่นะครับ โอเค แต่ว่าเหมือนจะเกาะถนนหรือเปล่า ค่อนข้างที่จะเกาะกว่าโตโยต้านะ ปุ๊บอุ้ยเผื่อเร็วกว่าด้วย <laughs> เผื่อเร็วกว่าด้วยนะครับผม ชึบลองดูไหมลองดูอีกสักรอบไหมปุ๊บไปดูกัน เฮ้ยผมอยากลองไปด่าน Japan อะลองอีกรอบดีกว่าเอาปะผมลองไปทัวร์ด่าน Japan ให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ โอเคผมเฮ้ยมาได้แล้ววันนี้ด่านญี่ปุ่นมาได้แล้วนะครับผมไปลองดูกันว่าด่านญี่ปุ่นนี่สวยงามแค่ไหนนะครับหูย คือตรงนี้ก็คือมีธงญี่ปุ่นนะฮะเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ขอรี เผื่อทำเวลาด้วยนะครับ <laughs> แล้วผมฟึบเฮ้ยมันอยู่นะเกมนี้ค่อนข้างที่จะมันเลยแหละนะครับก็มีคนแนะนำมาในคลิปก่อนหน้านี้ครับผมให้แบบ ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะฮะปึ๊บโอเคอุ้ยสวยว่ะญี่ปุ่น อย่างกับอากินะ <laughs> What the fuck เอาคว่ำดิครับ นี่ครับรีบก็คว่ำไปนะฮะ เราแบบว่า ช้าๆแต่ว่าชัวร์นะครับเอาชัวร์ ปึ๊บโอเค หุยหุยหุยเกือบ drift เกือบปัดนะเกือบปัดปึ๊บโอเคได้อยู่ชึบสวยอยู่นะแบบนี้นะแบบว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ว่าไอ้ map ที่แล้วอิตาลีก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเหมือนกันนะ <laughs> นะครับผมโอ้มีคนเชียร์ด้วยนะทุกคนมีคนเชียร์อยู่ข้างสนามนะครับ What the fuck เราออกนอก track นะครับผมเราออกนอก track มันก็เตือนมาด้วยนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ถลายไปหน่อยนึงนะฮะถลายไปหน่อยนึงปุ๊บเหม่อไงมีเหม่อขับแรลลี่นี่ต้องห้ามเหม่อนะครับ ไม่งั้นเราจะพลาดชึบโอ้ย ปูเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยเฮ้ย what the fuck อะไรวะ เดี๋ยว <laughs> อะไรว่ามันให้ตกมาแล้วก็มาจุดเริ่มต้นใหม่อย่างนี้เลยวะนะครับผมเพราะว่าจุดจบเนี่ยมันไม่ได้เหมือนด่านอิตาลีที่แบบว่ามาโผล่ตรงที่เริ่มต้นนะครับผมโอเคผมเกมนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบเกมนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผมแล้วก็เสื้อสวยนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ